สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับมาติดตามกันต่อครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับวันนี้ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็แข่งเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมสาวไทยนะครับพบกับทีมชาติโปแลนด์นะครับซึ่งต้องบอกคำเดียวนะครับว่าเกินต้านมากครับ คือโปแลนด์เนี่ยนะครับเขามาเต็มมากสำหรับวันนี้นะครับเล่นดีมากนะครับระบบทีมสุดยอดนะครับลูกตบนี่ถือได้ว่าฝังเลยนะครับคือตบหนักมากนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับคือทักษะแล้วก็เรื่องของความเป็นเสถียรภาพสำหรับของทีมเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่ทีมสาวไทยนะครับก็ถือได้ว่าเล่นดีเช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นดีเท่ากับที่เล่นนัดพบกับแคนาดาแต่ว่าสาวไทยก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับสำหรับ สู้กับทางโปแลนด์เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเกินต้านมากครับ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกนะครับนัดที่สองวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยซึ่งมีอันดับที่สิบสี่ของโลกลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์นะครับซึ่งมีอันดับเก้าของโลกครับสำหรับวันนี้ สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยที่ผ่านมานะครับซึ่งเกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ เลือกผู้เล่นหกคนแรกก็คือพรพานเกิดปราดทัดดาวนึกแจ้งจรัสพรบรรดาศักดิ์พิมพิชยากกรำอัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรีโดยมีกัปตันแป้นปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ ซึ่งผลปรากฏนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับทีมสาวไทยก็พ่ายให้กับทีมชาติโปแลนด์ไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับซึ่งถือได้ว่าทีมสาวไทยก็ทำเต็มที่แล้วครับแต่ว่าเกินต้านจริงๆนะครับทีมชาติโปแลนด์คือสุดมากนะครับสำหรับวันนี้คือสุดจริงๆนะครับโดยโปแลนด์เอาชนะไปนะครับ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ซึ่งอันนี้ก็เป็นการแข่งขันนะครับในวันนี้สำหรับโปรแกรมนะครับต่อไปสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมีคิวลงสนามพบกับเกาหลีใต้นะครับอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกนะสำหรับเกาหลีใต้นะครับในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับก็ ส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับเราก็หวังว่าสาวไทยเนี่ยนะครับ จะชนะเกาหลีใต้แบบขาดเลยนะครับ สามต่อศูนย์ เซตเนี่ยจะชนะให้ได้นะครับเพื่อที่จะเก็บแต้มนะครับแล้วก็หวังเข้ารอบที่ลึกขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตารางแต้มตอนนี้นะครับ โปแลนด์เนี่ยขึ้นมา อยู่ที่หนึ่งแล้วครับกระดานนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีแปดแต้มนะครับเขาแข่งสามครั้งเนี่ยชนะทั้งสามครั้งเลยนะครับ สามแมตช์นี้คือชนะหมดเลยส่วนตุรกีนะครับตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่หกคะแนนเขากำลังจะทำการแข่งขันอยู่นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเยอรมันนะครับส่วนทีมชาติไทยเนี่ยครับตกมาที่เก้านะมีอยู่ที่สี่แต้มตอนนี้นะครับแต่ว่าเรายังไม่สิ้นหวังเราก็ยังมีโอกาสนะครับซึ่งเราก็จะมีนัดพบต่อไปนะครับเพื่อเก็บแต้มนะครับกับทีมเกาหลีใต้นะครับซึ่งก็ถือได้ว่า เด็ดเผ็ดมันเหมือนกันนะครับสำหรับเกาหลีใต้กับไทยนะครับก็รอติดตามชมทีนี้นะครับแอดมินมีไฮไลท์นะครับไฮไลท์ของสาวไทยพบกับโปแลนด์นะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าไฮไลท์เหล่านี้นะครับก็เอามาให้ดูนะครับจะได้ดูว่าโปแลนด์เนี่ยนะครับคือเขาจัดเต็มจริงๆแล้วก็หนักมากเลยนะครับลูกตบเนี่ยหนักมากเลยนะครับแล้วทีมเขาเล่นประสานงานกันได้ดีมากเลยนะครับ มาทีนี้แอดจะพามาดูไฮไลท์นะครับของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับแล้วก็ทีมของโปแลนด์นะครับโปแลนด์เห็นไหมครับเนี่ยแอดจะพามาดูความแข็งแกร่งเห็นไหมครับนี่ตัวเขาสูงนะครับแล้วเขาเนี่ย คือขึ้นหยอดขึ้นตบขึ้นบล็อกได้สบายเลยครับ อันนี้เสิร์ฟมา นี่โปแลนด์นะครับ บล็อกติด อ่ะเขาตั้งมาใหม่ฟาดเห็นไหมครับเรียบร้อย นี่คือความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ความเป็นทีมเวิร์คของโปแลนด์นะครับวันนี้คือสาวไทยเนี่ยนะครับคือเจอของแข็งมากๆเลยนะวันนี้ สาวไทยคือชุดสีขาวนะครับโปแลนด์เนี่ยจะสีออกน้ำเงินครึ้มๆนะครับ เนี่ยแต่ละลูกเนี่ยนะครับเขาทำได้ดีมากเลยนะทีมชาติโปแลนด์น่ะ เนี่ยฝังเลยเห็นไหมครับตบทีนี่ลงเลยนะครับสาวไทยเนี่ยก็พยายามนะครับพยายามที่จะสู้ให้ถึงที่สุดเหมือนกันเขาก็สู้เต็มที่แล้วนะครับ เนี่ยบางจังหวัดเราก็ผิดพลาดเองโค้ชด่วนนี่เคร่งเครียดทั้งเกมเลยนะครับสีหน้าแกนะครับแล้วดูนะครับ ลูกสุดท้าย ของโปแลนด์นะครับฝังเลยเห็นไหมครับเรียบร้อยเขาก็ ปิดแมตช์ได้ดีนะครับอย่างสวยงามเลยคือสาวไทยเราเกินต้านจริงๆครับโปแลนด์ในครั้งนี้คือเขาทั้งได้ความสูงทีมเวิร์กแล้วก็ตบหนักด้วยนะครับเขาถึงเอาชนะเราไปได้ถึงสามต่อศูนย์เซตนั่นเอง